ตัวเลขที่มีพลังหลายก็คือ
สาม
แลนหันหันสาม
แลนหันหันสาม
หันแลนหันหัน ก็คือ หกสามเจ็ด ตัวนี้มีพลังหลายกว่าหมู่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เลขทูป แปดสามเจ็ดนะครับ ส่วน ที่แม่ล่างเขียนนะครับหกสามนะครับ หกสามเนาะ เป็นเลขไทยนะครับหกสาม
เลขน้องแตงโมแปดสามเจ็ดครับ จะหมุนมาอีกหน่อยหนึ่งเออนั่นนั่นนั่น อ่าเห็นแล้ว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 
มองไม่เห็นเลยอยู่ไกล
อ่ะมาทางนี้หน่อยครับนี่นะครับ เขียนให้แล้วนะครับหกสามเจ็ดนะครับ หกสามเจ็ดเออชัดเจนเลยนะครับเต็มจอเลย อ่าหกสามเจ็ดนะครับ หกสามเจ็ดนะครับของ แม่ล่างนะครับ หลวงอุดมนะครับวันนี้ บวงสรวงที่ ตะเคียนโบราณ อ่ะ หกสามเจ็ด
เป็นอันเป็นปืนสี่เหลี่ยม
หนังมาฉาย หนังมาฉายหมดมา
อ๋องวดที่มาเสียวหนังมาฉาย
ได้โชคลาภงวดนี้แหละมันเสียวหนัง
เขียนให้แล้วนะครับหก สามเจ็ดนะครับส่วนตัวนี้นะครับรอสักครู่นะครับ หกศูนย์อ่ะมาเตือนละตัวแล้วพี่น้อง หกศูนย์หกศูนย์มาแล้วนะครับ หกสามเจ็ดแล้วก็หกศูนย์
ร่วมกันคือเก่าแล้วให้เป็นหนึ่งเดียวบัดที่นี่ กูสิให้เข่งเข่งคือเก่า กูสินับว่าเป็นคือจัง นับ อันหนึ่งคือเก่าบัดที่นี่
เปิดศักราชใหม่บ่ปู
กูสิให้ไหม กูสิให้เข่งเข่งให้เสียงดังก้องกังวาน โชคลาภลอยของกูปล่อยออกไปแล้วแบบมาเบิ่งกันนะ
นี่เราบอก
เอามาเลี้ยงเบิ่งครับ นี่นี่นี่เอาเลี้ยงเลี้ยงให้เบิ่งแน่
ยืนเบิ่งให้หมู่มันทาย
อ่า เอารอบรอบหมุนหมุนครับหมุนรอบรอบครับ
ยืนยางรอบเบิ่ง
เอาทางนี้ก่อนครับไล่ไปทางพี่นิ่งนิ่งนิ่งแป๊บหนึ่งครับ
มันอยู่ในหาน
อ่า หกสามเจ็ดนะครับหกสามเจ็ด
เอาให้มันเป็น
หกสามเจ็ด
ทุกคนหกสามเจ็ด หกสามเจ็ด
อ่ะจำได้แล้วเนาะ
ปู่หลวงอุดม
หกสามเจ็ดนะครับหกสามเจ็ด ทายยากจักน้อยพี่น้องเอ้ย สัมภาระลุงลังอ่านี่มาเบิ่งเลขธูปก่อนที่แม่ล่างจะทำพิธีเนาะ แปดสามเจ็ดนะครับตรงกันเลยนะครับ ผิดกันแค่แปดนะครับหกสามเจ็ดกับ แปดสามเจ็ดนะครับเลขธูปที่จุดไว้
ยังเหลืออยู่กูสิวงกลมให้เอา จังไดกูสิกู้หน้าขึ้นงวดนี้บัดเที่ยนี่ กูว่าจังได ได้ก็ได้คือเก่า เพราะว่าหมู่มึงมาได้คือเก่าแล้วกูเดี๋ยวเห็นแล้วเสียงดังก้องกังวาน กูสิสร้างชื่อเสียงอยู่นี่ให้ว่าเอาเป็นนับ หนึ่งเดียวคือเก่าเริ่มหนึ่ง กูสิสร้างชื่อเสียงให้เสียงดังก้องกังวาน
เลขธูปนะครับ แปดสามเจ็ด ส่วนตัวเลขที่ ให้วันนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับผม หกสามเจ็ดนะครับ หกสามเจ็ดแล้วก็ หกศูนย์ ศูนย์แล้วก็ หกหนึ่ง เลขอย่างน้อบาทเนี่ย เอา เอา จับจับโชว์ให้หน่อยครับเพราะว่ามันหลายช่องครับ มันมันถ่ายเดี๋ยว มองไม่เห็นทั่วถึงเอาหมุนให้รอบๆเอาทางนู้นก่อนเนาะ อ่ะหมุนช้าๆครับ อ่ะรอนะครับเราฝั่งนี้เราต้องรอนิดนึงนะครับ เลขยังระบาดเนี่ย
โชคลาภลอยมันอยู่หมองนี้ มันสิออกหมองนี้
นี่ หก หกสาม หกสามเจ็ด อ่ะ หกสามเจ็ดนะครับวงกลมให้แล้วนะครับ
ของกูงวดนี้ มีหอดทั้งบนมีหอดข้างล่างจังใด ก็ให้เฮงให้ปังคือเก่า กูสิสร้างชื่อเสียงคือเก่าให้เสียงดังก้องกังวานอยู่หมองนี้ ของกู ฟังให้ดี กูหลวงพ่อปู่อุดม หก สามเจ็ด
สาธุ
อันนี้ก็คือเป็นของพ่อปู่จอมปลวกเงินล้าน อีจำมึงเลือกขึ้น ของพ่อปู่จอมปลวกเงินล้าน อันนี้มึงของหลวงของกูมึงเอาชู้ให้หมู่มันเบิ่ง
อืมวัน
ครับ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  ปีนมันปีน
นี่ละถึงแล้วหกสามเจ็ด อ่าหกสามเจ็ด เดี๋ยวรอดูฝั่งนู้นนะครับ <laughs> นางสาวไทยเดินมาแล้วครับ อ่าช้าๆนะครับ ช้าๆครับช้าๆ หกศูนย์สองศูนย์ หกหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ หกศูนย์สองศูนย์
รับกันยางเอา
หกหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ อ่ากล้องเยอะครับกล้องเยอะ ต้องรอคิวนะครับเดี๋ยวบางคนสิว่าให้เบิ่งว่าว่าแบมแบมบ่แม่นนะครับเด้อบ่มีหม่องเข้าไปถ่ายเนาะ อ้าวหมุน หมุนมาริมริมสุดหน่อยครับ อ้าวนี่ละได้ซ้ำนี่ละพี่น้องเลย พยายามไทยเดี๋ยวอ่ะ
สี่หนึ่ง
นี่ตัวนี้ชัดเจนจะบ้าเชง
หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเด้อสัว
หกสามเจ็ดระวังหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ไปแล้วนางนางสาวไทยทำไมเดินไวแท้
โชคลาภร้อยงวดนี้ จ้ะ กูสินอนเฝ้าอยู่ศาลของกูจนกว่าโชคลาภร้อยสิ
หกศูนย์สองศูนย์
กูสิเฝ้าอยู่นี่
หกหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ
จนกว่ากูสิได้ผืนสี่เหลี่ยม
อ่ะชัดเจนแล้วเนาะ
มาให้กูเบิ่งอยู่นี่
ผืนสี่เหลี่ยมหมายถึงภาพยนตร์เด้อพี่น้องงวดหน้าจะมีภาพยนตร์ผืนสี่เหลี่ยม
อันผืนสี่เหลี่ยมนั่นเขาเอิ้นอีหยังสู
เอิ้นหนังครับ
หนังครับผมหนัง
ภาพยนตร์ครับ
นั่นละ อันนี้ก็คือเป็นโชคลาภร้อย ของงวดสิมาเด้อสู อย่าลืม หกกับเก้าตัวเดียวกันนั่นละ อย่างใดกูก็ยืนยันคือเก้า
หก
หก สามเจ็ด เลขตัวนี้มันมีพลัง พลังหลายก็คือล่าง ได้ เดินทาง ไปหา หลวงปู่อันใดกูบ่ฮู้ดอกกูเพิ่นมึงก็ถามบักอันนี้เอา เพิ่นชื่อว่าจังใด
หลวงปู่มัน
โอ้หลวงปู่มันอยู่ไสเนาะ
ปู่มันปู่ฟัน
มึงเว้าดังๆแน่บักบึก
หลวงปู่มันปู่ฟันบางวันไปทุดงอยู่วัดไอ้ทำเป็ด
อ่ะ โอ้
เอามา
อำเภอส่องดาว
ครับ
อันนี้คือเพิ่นกะห่วมบุญมากคือกัน ตัวโชคลาภร้อยตัวนี้มีพลังหลายเด้อสู ให้เอาให้มันเป็น ให้เสียงดังก้องกังวานกูขอให้ หมู่มึงพากันมาเฮ็ดพุบพุบปับปับให้กูอยู่นี่ล่ะกูว่าว่าเป็นดอกอันจังสีเขาเอิ้นอีหยัง กูขอให้หมู่มึง ให้มีไฟฟ้าบริวารเข้ามาหลายๆ สิได้สร้างชื่อเสียงซอยกับกูน้ำแน่ มองนี้มันขาดหลายอย่างอยู่เด้อ เอาจังใด งวดสิมากูก็ยืนยันคือเก่า โชคลาภร้อยของกู เอามาหลวงพ่อปู่จอมปลวกเงินล้านเพิ่นให้โตใด
นี่แหละ
เอามาให้กูเบิ่งกันน่ะสู
เนี่ยเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
นั่นแหละ
เลขสอง
นั่นแหละนั่นแหละสองตัวแหละเอามา
แล้วแค่นั้นเอามาเนี่ย
เอามาหน่อย
เอามา
อันนี้ก็ของพ่อปู่จอมปลวกเงินล้านเด้อ ของของกู ก็คือ หกสามเจ็ดตัวเลขมีพลังหลายหลายแห้งของงวดสีมานี่ สายวิ่งสายแลนแลนให้หันหัน แลนให้คักคักแลนให้หันหัน อันนั่นก็คือ ตัวเลขที่มีพลังหลายก็คือ
สาม
แลนหันหันสาม
เป็นหันหันสาม
แลนหันหันแลนหันหัน พอปู่จอมปลวกเงินล้านเพิ่นให้ อันนี้ก็คือกูหลวงพ่อปู่อุดม พ่อปู่จอมปลวกเงินล้านเพิ่นสั่งให้กูเว้าว่า ให้ไฟฟ้าบริวารเอาให้เบิดสุโตพะนะเพิ่นว่าเพิ่นบอกบุญมาว่าจังสี่เด้อ เพิ่นไปเบิ่งของเพิ่น
บ่ไร
อันอยู่หมุนรวยลายรวยลายอยู่หันล่ะเพิ่นว่าเพิ่นไปเบิ่ง
ได้บ่ได้ มืด
แต่ว่าของกูหลวงพ่อปู่อุดม กูได้ไปทางพะเยาไกล กับพ่อปู่ที่บักนี่มันเว้าวังหันนั่นล่ะ อันนั้นก็คือเป็นของสายตัวนั้นคือมันมีพลังหลาย แต่ของกูหลวงพ่อปู่อุดม ถามว่ากูสิวงกลมให้บ่แขนแขนบ่ อันนี้คือเป็นตัวของกูมักซื่อๆเด้อ
กระดาษ ฉีกน้ำเพิ่นนะ ฉีกน้ำเพิ่นนะ
แต่ในใจกูอยากให้เอาเบิดสู่โตนั่นล่ะเด้อ แต่อันนี้มันเป็นแค่กูมักซื่อๆของกูมักกูกะสิยึดมันคือหมู่อีนางล่ำมันมาล่ำถวายกูมื้อนี้
ดึงดึงเอา
กูสิยึดโตนั่น
หกศูนย์ หกหนึ่ง
นี่คือกูยึดให้
หกศูนย์หกหนึ่งนะครับแต่มีอยู่สี่หางนะครับมีหกศูนย์
นั่นอีแม่จำมึงจับขึ้นไป ย่างคือเก่า
สองศูนย์หกหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งนะครับ
เก่านำนะครับท่านผู้ชม
อ่ะหกเป็นเก้าด้วยนะครับ
หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อ
หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อ นี่จะบะเชง
อ้าว นิ่งๆก่อนครับยายจะเพิ่งไปไหน
นิ่งๆแป๊บหนึ่งครับ
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
อ่ะ
แป๊บก่อนแป๊บก่อนแป๊บก่อน
อ่ะให้จับภาพก่อนครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับหกศูนย์หกหนึ่ง
แปดผ่านไหมผ่านผ่านผ่าน
อ่าโอเคครับผ่านเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ถึงสิบเดี๋ยวนั่นไปถึงสิบก่อน
พอแล้ว
เดี๋ยวหันไป
พอพอแล้วดูนานแล้ว
สิบ
เอาเก้า
สิบ
ดูนาน
เอ๊เห็นไหมนี่
ดูนานเดี๋ยวช่องเจ้าจะปิว
เอาขอบคุณพี่บา
อ่าโอเคนะครับผม อ่ะ
คนชราเยอะนะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางนะครับมักชอบจะค่อยเอาเนาะบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วผ่านๆนะครับนำเป็น แนวทางเท่านั้นนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อย่าเลื่อมจำได้ว่า
เพื่อเป็นกำลังใจนะเด้อครับเด้อที่สำคัญนะครับ
หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อสัว
กดกระดิ่งแจ้งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้
ตัวเลข
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
โชคลาภร้อยที่มีพลังหลายที่สุด
ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ